มันจะเป็นตัวน้อยได้ยังไง
ยายทำอะไร แจว
แจวแจว
เจียวสุดอร่อยฝีมือยายกีด
แจวปลาแดก แจวปลาแดกนี่นะ
ตุ๊ กแกตรงนั้นมันได้กลิ่นหอมเลยมันก็จะมากิน
ไหนตุ๊กแกไหน
นั่นตัวบัก้เลยนะ
โอ ตัวใหญ่มาก สัตว์โลกของบิ๊กไบค์
เป็นเพื่อนบ้าน
<laughs> เขาอยากเป็นเพื่อนบ้านด้วยไหมนะ
มีตัวเล็กอยู่ตรงนั้นเป็นลูกมัน
มีลูกอีกเหรอ
มีลูกอยู่ตรงนั้นนะมันแอบอยู่ อันนั้นแล้วขณะที่ดูไปแล้วที่จะเป็นตัวแม่มันจะมาลอยกินข้าว
อ้าวแล้วตัวลูกอ่ะ
แล้วลูกมันก็จะอยู่ตรงพวกนั้น มันจะอยู่ตรงขอบ
ขอบรางน้ำอ่ะเหรอ
นะตรงที่มันเป็นหอยคาง
อ่า โอ้ตัวใหญ่มาก <laughs> สัตว์เลี้ยงน่ารัก สัตว์เลี้ยงของบิ๊กไบค์ มีชื่อหรือเปล่าเนี่ย
มันชื่อว่าน้องตุ๊กตู
ตัวตัว
ไปถือของเรา
อร่อยได้แล้ว หน้าตา
เผ็ดไหมลองชิมดิ <laughs>
ได้นิดเดียว
ฮะ
ไม่เป็นคนไม่กินเผ็ด ไม่เท่าบอสกินหมดอ่ะ
พี่บอลกินเผ็ดเหรอ
เปิดฟ้าให้สักคน
ก็ตอนที่บิ๊กจำให้บอสบอกว่าอร่อยมาก
อู้ เยอะจัง จะโหดไหมเนี่ย
เต็มกำเลย
เออ บ่เบิดครับ เต็มกำเลย อ่ะ
ร้อนนะ
ปักปังยายนะมาให้ กินเป็นบ่ปักปัง
ฮะ
บัง ยายเลาะบ้านยายเบียร์เราเก็บให้ ยายมาแกงส้มนะเพิ่นนะก็เลยหัวเราะ
ไหน โอ้ ยายจะลวกเหรอ นึ่งเหรอ
ปลา
หน่อไม้
ขนมไม้
ยายเมืองขอนแก่นเอามาฝากตาเมืองขอนแก่นเห็นตาถือของมากกับหลับตา
ก็เห็นนะ
ตากลับบ้าน
ตาตาตา
ตาให้ของมาตั้งเยอะหน่อไม้ต้มหน่อไม้
ใครใหญ่ตา
ต้มหน่อไม้เคียนกับนะหน่อไม้ต้มแล้วกับนะ
ตา ตาคนไหนอ่ะเขาชื่ออะไรอ่ะตา
ตายายสี บ้านที่ยายไปเอาขยะแกไปทิ้งไง
อ๋อที่เขาให้ขนมเราอะนะ
นั่นแหละ
ที่เขาบอกว่าเขากลับมาจากอะไรนะ
ขอนแก่น
ขอนแก่น
นั่นแหละ ขอนแก่น ขอนแก่น
อืม
แก่นแก่นท้อนนั่นแหละ
รักล้นใจ
รักล้นใจชาตินี้จะกินอีก
<laughs>
ให้หมด
เยอะมาก
อะไร
อันนี้คือบุฟเฟ่ปลาแล้วเนี่ยปลาอยู่ด้านล่างนะจะผักมาก่อนเลยเนี่ย
หมดมูลค่า
ปลาอยู่ด้านล่างเหรอ
ปลาอยู่ด้านล่างไฟอยู่ด้านล่างมันจะท่วมขึ้นมาถึงด้านบนถึงเหรอ
อ่า
แต่ตัวนัวมันขึ้นมาแล้วกันหมดแล้ว
โอ้แจ่วสุดอร่อย เป็นการกินและก็กินแล้วก็กิน
ไม่ดึงกลับไปทางโน้นไหมมันใกล้เกินน่ะ ดึงกลับมาหาบิ๊กนี่ดึงกลับมา
นี่ไบร์ทเปิดไฟให้หน่อยหรอ
เปิดไฟ
ไปเรียกพี่วอสมากินข้าว
บอสไป
บอส
หางถ้วยเดียว
อืม
ผมมีข้าวเจ้าไว้กินข้าวเหนียวอะไรดีกว่า
ข้าวเหนียวก็ได้ครับ
เพิ่งกินหมดนะบอสจะมากินอีก
เนื้อปลาเนี่ย แข็ง
โอ้
เอาลงกิน
ปลาอะไรเนี่ย โอ้ปลาที่ดูมาเนี่ยหนังมันเหนียวมากอะมันติดมือจัดเลยอะ
กินกิน อะไรดี
กุ้งร้อน
ตัวเองกินเนื้อเลย
เราก็ชอบหัวปลา ว่าดูรสชาติลูกตาปลาทู
ข้าวไหม เอาไหมข้าว
ข้าวมันบีจะกินเล่นนะ
กินข้าว กินเสร็จก็อาบน้ำนอนเลยพรุ่งนี้ไปโรงเรียนแต่เช้า ฝนตกอีก
ผมว่าจะข้าวนะ เอา นะ เนี่ย ทำไมอ่ะ
อย่าเพิ่งแกะถั่วกินก่อนเนี่ย
โอ้ยบดบาปเนาะบอดเลย
ตาชอบกินหัวนั่นแหละบทบาท
มันหลอกมาทางเจ้ากินเป็นตะเสีย ตะหวาน
<coughs> หวานอยู่ยาย
นะ
หวานอยู่ มันอ่อน
อ่อนดิ เสียบบ่ บอสก็ไม่เอาข้าว
อ่ะเข้ามา
เอาปัง อ๋อเนื้อแนวเดี๋ยวเราอีก คนว่าห้าม
ขี่ตากฝนนี่แหละมันเย็น ตกแต่ฝั่งนี้หรอก
นะอันนี้ข้าว ฮะ เวลากินแล้วนะเทมันลาดขวดที่ไหนมดมันต้องไปเจาะ ยับเขาอีก เขาที่หมดออกยับขยับเข้ามา จะเอาปลาถึงบ่นั่น
นี่
แตกกันดิ
โอ้ยทำดีๆนะมิ
แข่ง แข่ง20 บาทก็ได้หลายนะ บางหัน20 บาทดิ น้อยๆ กินบักน้ำนี่ บักน้ำน้อยนี่หวานดี รู้จักบักน้ำน้อยบ่
เลย
เอามาปั่นเขาไอ้ทาอยู่นานมาแท้
<laughs> พามาแล้วไม่กิน ไปตกได้เหรอ
ถ้าไม่ให้ ถ้าเอาหลานเราคุ้มหรือเราขวด เราหลับเลี้ยงเล็กหน่อย
ลูกใคร
จ้ะเด็ก
มาฝากไว้อ่ะ
ข้าวมันแห้งเอาเถอะ ลมพัดมันแห้งนะ ลองจิ้มหนัง
ตอนเด็กป้าเป็นคนกินเผ็ดไหม
ไม่
แล้วก็ฝึกแล้วก็ฝึกเหรอ
ใช่กินทีละนิด
ลองกินเลย
อยู่ม.3ป้ายังกินเผ็ดไม่ได้เลย
แข้งตอนอร่อย
ค่อยๆกินทีละนิด
เคยกินนิดนึง แล้วพอมาเริ่มกินแล้วก็ฝึกกิน
แต่ของมึงนี่มีวันได้
นี่ก็เริ่มกินได้แล้วแต่ก่อนไม่ยิ่งกิน แต่เล็กๆในกัดกินดีอย่างนี้ก็ทำไมจะกินไม่ได้ กินพริกดีก็ได้
แล้ว
ร้องไห้
ตอนเล็กกัดพริกคำนึงร้องไห้
กัดกินพริกเฉย
จะร้องไห้เลย
แก้วน้ำเราออก
แล้วตอนนั้นยายพูดอะไรไหมตอนที่อะไร
อ้าวจะพูดอะไร
ไอ้พี่กัดพริกร้องไห้แล้วยายพูดอะไรไหม
จะพูดอะไร
เอา ยาย ตอนที่ยายพูดว่าต่อจากคำว่ากัดพริกกัดพริกร้องไห้แล้ว
แต่เล็กๆมันไม่รู้จักว่าพริกมาเอามากัดมันร้องไห้ร่างฮะ
ขนาดมดกินพริก ลูกหนึ่ง
ยังร้องไห้
ใช่ มันเผ็ดแบบ โหยังไงอ่ะ มันจะพูดยังไงอ่ะแบบคุ้มข้างเลยอ่ะแบบ มันเผ็ดจนแบบ
คุ้มค่า
เออ แบบ
ผิดแบบจนสติขาดเลยอะ ตอนเด็กเหรอ หรือโต
ตอนอย่าพูดมาก
สติคุ้มข้างเลยกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอามาแย่งกันเฉยเลยอ่ะ
ก็นี่ไงเยอะแยะไป
มันหยิบมายังมีมือไม่แย่งเลยอ่ะ
ผัดโซ ลีโอเหมือนกัน
ไม่ ของตาพอเวลาเมื่อยอ่ะตากิน285
ไม่แม่อันเดียว ไม่หมดหรอก
เอา
แล้วก็เอาไป เอาท้องน้ำมันมันไปจิ้ม
จะเติมให้แม่
ท้อ น้ำมัน น้ำปลาซิใส่นิดนึงจิ้มกิน ระวังก้างเด้อ
โอ้โหยาย เทซะเป็นจะก็โอ้โห นิดเดียวจริงๆเลยป้าเทซะโอ้โห
ไม่เค็มหรอกยายจำ
นิดเดียว
นิดเดียวสำหรับของบิ๊กบิ๊กแค่ปิ๊บเดียวแต่ของยายกลัวเคอย่างกับ
ไม่เค็ม
ดูน้ำปลามันใหญ่
น้ำเลย
กินมันไม่เค็มจิ้มดูเถอะ
ยายเทซะจ้วกลงไปเลย แต่ว่าตอนนี้ยายใส่น้ำปลาลงไปซะเยอะเลย
ไม่เค็มหรอกกินดู เอาข้าวคลุกเขา
สมกับเกิดมาแล้วดั้งแหมบจริงๆ
ปั้นเดียวปั้น
ดังแมวกินเก่ง
นะ
แถมยังอ้วนอีก
โอ้ยไม่อ้วนหรอก
ตอน มึงก็ยอมมาว่ากูตอนเด็กมึงก็อ้วน
ไม่แต่ตอนนี้กูอ้วนแล้วล่ะเอาอย่าเอาเรื่องอดีตมาเปรียบเทียบ
ตอนเด็กมึงยังเต้น จะเต้นโยกเยกโยกเยกโยกเยกแล้วก็หมุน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 มือ
สมัยแต่ก่อนมึงเต้นเป็นไหมล่ะ
ไม่ตอนที่มึงเด็กๆก็หมุนมือโยกเยกโยกเยก
แสดงว่ามึงเต้นไม่เป็นมึงเป็นคนบ้า
ไม่ ทางนี้จิตดีจิตบอกโยกเยกโยกเยกมันก็โยกเยกโยกเยก
เอา ทุกคนภาษาเด็กล่ะเนาะ
ใครจะรู้เรื่อง
ก็เต้นได้ มึงพูดอย่างกับมึงไม่เคยเต้น
ตอนนี้เป็น
เพลงคิดถึงลุงตู่
เงียบ
คิดถึงลุงตู่เป็นเพลงใหม่ล่าสุด
ๆไม่จริงโกหก บุษบา
กัดซะเสียมคำเลยอ่ะคนไข้เนี่ย
อืม บ้าง
ระวังก้างก็ดูเอา มันก็มีก้างบ้างไม่ใช่มันไม่มีนะเอามาทิ้งกันนะ ผักอันนี้กินไหมนี่กะหล่ำ กะหล่ำลวกเนี่ยอร่อยเอาลองชิมดูกัดกินดูมันผักมีวิตามิน
ไม่เหมือนกระหล่ำที่พี่เคยกินเลย
กะหล่ำหมู
อร่อยอยู่มันหวาน
อร่อยอยู่หวาน
กำลังเองเคยกินมันเป็นยังไง
ก็ แถวยังยำผักมันขาลงเจ็บโคนแล้วมันแตกเลย
บอกให้พาแม่ไปหาหมอหาหมอ
ไม่ได้กิน
อืมยายมากบอกแม่พาไปหาหมออะ
โดนต่อยมา นี่เอาทิ้งใส่นี่เอาไปทิ้งทำไมไกลใส่นี่นี่นี่จานนี่ก็ทิ้งขยะตรง
ありがとう。